สวัสดีครับเพื่อนๆอีสานเกษตรลูกทุ่ง วันนี้ผมก็จะมาพาเพื่อนๆ มาเพาะต้นกล้ามะเขือพวงไร้หนามกันนะครับ ใครที่เพาะไม่เคยงอกเลยก็เดี๋ยวเรามาดู คลิปนี้แล้วก็มาทำตามกันไปเลยนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวอีสานเกษตรลูกทุ่งวันนี้เราจะมาเพาะ ต้นกล้ามะเขือพวงไร้หนามนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเอาไปแยกในถาด หลุมนะซึ่งเป็นหลุมละต้นอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องเพาะเพื่อให้ได้ต้นกล้าก่อนนะครับ เพราะว่า ต้นกล้าที่เราได้เนี่ยอาจจะต้องใส่เยอะหน่อยนะ เพราะว่าพอต้นกล้าเยอะแล้วเราจะมาแยกออกไปใส่ถาดหลุม หลุมละหนึ่งต้นตั้งอีกทีนึงนะครับทำงานจะมีสองขั้นตอนนะครับ มันไม่ได้ทำครั้งเดียวแต่ถ้าทำครั้งเดียวนะครับเพื่อนๆอย่างเม็ดเนี้ย เม็ดมันเล็กเนี่ยที่เก็บมันแล้วเอามาใส่อย่างเงี้ย แล้วถ้ามันไม่ขึ้นมันจะเสียเวลาเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเอาเพื่อความชัวร์นะครับก็เอา ต้นกล้าที่เราเพาะในถาดรวมนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราค่อยไปแยกอีกทีนึงนะครับซึ่งผมเคยทำคลิปไว้แล้วแหละนะครับแต่นี้ผมมาทำให้เพื่อนๆดูใหม่จากนั้นเราก็ทำดินนะครับผสมดินก่อน ก็คือใช้ดินพีทมอสกับขุยมะพร้าวนะครับในอัตราส่วนก็คือพีทมอสสองนะครับ สมมุติว่าสอง สองขันเนี่ยนะครับก็ขุยมะพร้าวละเอียดเนี่ยก็หนึ่งขันนะครับ เรียกว่าสองต่อหนึ่งนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ใส่นะครับให้มันเต็ม หลุมนะครับ สิ่ง วัสดุอีกอันหนึ่งนะครับเครื่องมือช่วยก็จะเป็นขวด เอ็ม ร้อยนะครับ ซึ่งมันจะพอดีมากๆนะครับ นี่นะครับ พอเรา ใส่ให้เรียบแล้วนะครับ สิ่ง ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ใช้ขวด เอ็ม ร้อยนะครับ กดนะครับ กดอย่างนี้นะครับ กดให้มัน มันจะมันจะสุดพอดีกับ ตรงนี้นะครับประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับ โอเค เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ให้ให้เราเอาเม็ดมาเลยนะครับ เม็ด มะเขือพวงไร้หนามของเรานะครับ ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ลงไปประมาณนี้เลยนะ นี่ไม่ต้อง น้อยเลยขึ้น ขึ้นมากขึ้นน้อยช่างมันนะครับ มันจะขึ้นเยอะก็ดีนะครับ หลุมหนึ่งนี่ก็ประมาณ สามสิบนะครับ ประมาณ สามสิบ สี่สิบ มาถึงห้าสิบก็มีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยมามาแยก พอต้นมันขึ้นประมาณสักเซนหนึ่งอะนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปแยกนะครับ ใส่ถาดหลุมนะ หลุมละหนึ่งต้นนะ ไม่ว่าจะเป็นถาดขนาด หนึ่งร้อยห้าหลุม หนึ่งร้อยสี่หลุม หรือ สองร้อยหลุมได้หมดนะครับ ส่วนเม็ดที่มัน หล่นไปข้างล่างนะครับ ก็ไม่ต้องไปเสียดายอะไรมัน เดี๋ยวตอนที่เราเอาดิน มาใช้นะ เราก็มาดูอันไหนที่ไม่ ไม่เยอะเราก็มาเติมให้มันเยอะนะครับ โอเค ผมมั่นใจว่าผมใส่เยอะทุกอันแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเกลี่ยปิดนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยดินพวกนี้นะครับ ไม่ได้ทิ้งนะครับ เนี่ยมันมีเม็ดของเราที่หล่นลงไปใช้ได้ เดี๋ยวเราก็มาทำแบบนี้ต่อ นะผมก็จะลูบแบบนี้นะครับ ให้มันลงไปนะครับ ให้มันลงไป เสร็จแล้วผมก็จะเอา ตะกร้านะครับ แล้วก็เอาดินมานะครับ นี่ ดินมาใส่ ดินที่เราปรุงไว้นี่แหละ แล้วผมก็ร่อนไป ผมจะร่อนมันปิดไปเลย เพื่อนว่าช้าใช่ไหมครับ ช้าผมเอาหนาเลย เออเอาห่างเลยนะ นี่ ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ เร็วด้วย โอเค ผมทำแค่นี้ก็เพื่อนๆก็จะเข้าใจง่ายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตบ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 ลงนะครับ แต่ยังไม่กวาดไปทีเดียวนะครับ ก็ตบก่อน ให้เขาลงแน่นๆก่อนนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องร่อนก็ได้ อ่ะโอเค เสร็จนะครับเป็นอันว่าเสร็จนะครับ เสร็จแล้วเราไม่ได้อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะปาดนะครับ ปาดนะครับค่อยๆปาดนะครับเพื่อนๆ ปาดไปด้วยก็กดไปด้วยนะครับ เวลาที่เรารดน้ำนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ เครื่องพ่นยารด ใช้เครื่องพ่นยานะ ฉีดฝอยสเปรย์ฝอยๆนะครับ เราก็ใช้บัวรดน้ำถ้าบัวรดน้ำมันก็จะแรงไป นะครับ มันก็จะกระเด็นออกมา เพราะนั้น ได้แล้วครับหนึ่งถาดนะครับเนียนกิ๊กนะฮะเดี๋ยวเราจะสเปรย์พ่นนะครับ หลังจากที่เราได้มาแล้วเราก็จะมาวางนะครับมาวางไว้ บริเวณที่เราต้องการ เดี๋ยวเราจะเอาผ้ายางมาคลุมนะครับ เราก็จะรดน้ำนะครับ รดน้ำด้วยนี่นะฮะ ครับเพื่อนๆใช้ เครื่องพ่นยานะครับซื้อมาใหม่ๆ เอามาเพื่อรดน้ำก็เป็นพวก นี่นะครับพวกที่เราเพาะ เม็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ โอเคนะครับผมเพื่อนๆก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ผ้ายางสีดำคลุมนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆผมก็จะใช้ผ้ายางสีดำคลุมนะครับคลุมไว้ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับประมาณนี้ อาทิตย์หรือสองอาทิตย์จนกว่ามันจะงอกนะครับมันก็งอกยากอยู่นะ นะผมก็จะ ทำการ คลุมนะครับ กดเอาเอาตัวของมันนี่แหละกดทับไว้นะครับ เสร็จแล้ว ก็ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ทิ้งไว้แบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดออกนะฮะ นี่นะเพื่อนๆมาดู อันนี้ผมใช้ผ้ายางสีขาวนะครับ จริงๆใช้ผ้ายางสีอะไรก็ได้นะครับ นะครับ อันนี้เพิ่งทำได้ สองวันนะ อันนี้ก็รอเดือนหนึ่งเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ต้นประมาณนี้ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็นำไปแยกต่อเลยนะครับ ใส่ในถาดเพาะนะครับ หลุมละต้นนะครับ แล้วก็เลี้ยงให้มันโตไวๆนะครับ จะได้ขายเร็วๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ท่านใดสนใจเมล็ดพันธุ์นะ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็แอดไลน์เข้ามาเลยก็ได้ครับ เบอร์นี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ